นี่โตโน่สวัสดีครับวันนี้โตโน่จะมารีวิวรถไถฮาโลวีน
โอ้โห รถไถฮาโลวีนมีอะไรด้วย
แมงมุม
โอ้โห ไหนเล่นให้ดูหน่อยครับ มันเป็นยังไงครับ
ไหนลองยืดตะอู
เอาพี่โน่ยืดเลยครับ พี่โน่ยืดให้เพื่อนๆดูเลยครับ ยืดให้เพื่อนๆดูนะครับ เอายืดเร็ว
ไหนลองเอามือเอามือไปให้ดูนะหน่อยครับ
เอา ยืดยืดให้ดูหน่อยครับ
คือยังไง
ยืดให้เพื่อนๆดูหน่อยครับเร็ว
ไหนพ่อเรา
เดี๋ยวพ่อยืดให้ดูนะครับ
อย่างนี้
นะครับ ตรงนี้นะ ปึ๊บ
อย่างนี้
ปึ๊บ
เห็นไหมขยับเอง
เดี๋ยวจะให้พี่โดรีวิวพูดให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ
เฮ้ยมันเริ่มขยับเองมาแล้ว
โอเคครับ ดูสิครับ
มันขยับเอง
ดูครับมันขยับเองเลยนะครับ โอ้โห แมลงมุม แมลงมุมขยับเอง
เดี๋ยวผมไปเอามีอาหารด้วยนะ
ดูสิครับ
หยิบไว้ก่อน ไป นี่ นี่
แปะไว้ โอเค วันนี้เป็นยังไงพี่โน่จบหรือยัง
จบแล้ว
มาสวัสดี
เดี๋ยวก่อนครับ หาฟันที ผมมีอันนี้ด้วย
อ้าว มีอะไรมาอีกครับผม
ติ้งช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต โอ้โห
ดูเขาทำสิ เขาทำไว้ยังไง ลองดูตัวภาพข้างหน้าก่อน
ดูสิครับ โอ้โห พี่โน่ได้อะไรมาเอ่ย
ทำให้โอ๊ย
ดูนะครับ
แมงมุมมันติดได้
ว้าย โอเค
<laughs>
วันนี้ พอแล้ว ขอบคุณครับด้วย สวัสดี
สวัสดีครับวัน
แล้วก็
เดี๋ยว
ฝาก
ฝากกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ
แล้วก็กดอะไรอีก ดูกล้องด้วยสิ
กดกระดิ่งด้วยนะครับที่ดี
อ้าว อืม สวัสดี
สวัสดีครับ
โอเค